สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะและนี่คือ Tarot Artist นะคะคลิปนี้เราอยู่ในความรักลายธาตุค่ะในรอบวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด แล้วนะเร็วมากเลยนะคะปีนี้กำลังจะหมดปีไปแล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูความรักกันดีกว่ามาเล่ากันได้นะว่าความรักของคุณเป็นยังไงนะคะรอบนี้ค่ะราศีธาตุแรกที่เราจะทำกันคือตามนี้เลยราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเรามาดูกันว่าความรักของคุณในแต่ละสถานะนะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนมีคู่เนี่ยความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะมาไพ่ของเราที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิมนะมี Love Story Oracle นะคะ Character Emotion Cards นะไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่คู่บุญสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกค่ะช่องเปิ้ลเป็นการแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์สากลนะเพราะฉะนั้นการแบ่งราศีจะไม่ตรงกับของไทยถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนหรือเปล่าเช็ควันเกิดที่ใต้คลิปได้ค่ะเปิ้ลระบุเอาไว้ให้นะคะว่าคนที่เกิดราศีธาตุน้ำคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ไปดูกันได้นะคะกับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้ลองหาลัคนาช่องเปิ้ลจะเน้นวันเกิดกับลัคนาสองอย่างอ่าถ้ายังไม่รู้ลัคนาตัวเองตามลิงก์ไปหาได้เปิ้ลมีคลิปสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้ส่วนใครรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะดูแบบราศีแบบไทยอ่ะได้ไหมอ่ะก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้คนหมู่มากเนาะพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากดูราศีแบบไทยร่วมด้วยสามารถทำได้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนมาดู energy ช่วงนี้ค่ะว่าพลังงานของไพ่คู่บุญอยากจะบอกว่าคนธาตุน้ำเนาะกรกฎพิจิกมีนจะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะมาไพ่บอกว่าสัมผัสพิเศษอุ๊ยช่วงนี้คุณจะมีเซนส์หรือเปล่าแต่โดยปกตินะต้องบอกงี้คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนน่ะเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วเพราะเป็นคนธาตุน้ำใช่ไหมธาตุน้ำมันพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความอารมณ์อะ feeling อารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเซนส์ถ้าเกิดคุณมีอยู่แล้วนะก็ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยจะมีเซนส์พิเศษอีกอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าเนี่ยเห็นไหมในภาพนะเหมือนมีอะไรมากระซิบเรา เออไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าน่ากลัวนะแต่เป็นเชื่อว่าคุณจะมีเอะสมมติถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์หรือคุณไปเจอใครคุณจะรู้สึกค่ะว่าคนเนี้ยมาดีมาไม่ดีคนนี้จริงใจคนนี้น่าคบไหมไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีมีคู่ก็ตามนะสมมุติเราเป็นคนโสดใช่ไหมเวลามีใครจะเข้ามาดิวกับเรามาสานสัมพันธ์กับเราคุณจะรู้สึกว่าคนเนี้ย เฮ้ยควรสานสัมพันธ์ คนเนี้ยเออไม่ควรสานสัมพันธ์ หรือเวลาเขาพูดอะไรเราจะมี red flag ค่ะ เราจะมีสัญญาณเตือนเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยให้เราเชื่อเซนส์ของเราเองนะ รวมถึงคนคุยหรือความสัมพันธ์ชัดเจนมีฟงมีแฟนเหมือนกัน เวลาถ้าเกิดใครนะทำอะไรที่แบบแฟนเราอะทำอะไรที่มันดูแบบอืมแปลกๆ เปลี่ยนไปให้คุณเชื่อเซนส์คุณเองได้เลยนะคะ ว่ามันจะเป็นไปตามนั้น ซึ่งโดยปกติอะก็ต้องบอกงี้คนธาตุน้ำอะคือมีเซนส์อยู่แล้ว คุณสังเกตตัวเองสิว่าเวลาถ้ามันมีอะไรที่มันแบบดูเปลี่ยนไปดูไม่เหมือนเดิมคุณจะอืมเอ๊ะ แล้วพอเอ๊ะทีไรก็คือใช่ตามนั้นทุกทีก็เป็นไปตามนั้นนะ แต่ energy อันเนี้ยค่อนข้างชัดว่าช่วงเนี้ยเซนส์จะแรงมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วมันจะเข้ากับคุณยังไงบ้าง ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรที่มันดูน่ากลัวนะ แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซนส์ของตัวเราเองมากกว่าว่าใครมาดีมาไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเดาแล้วแบบแม่นยำประมาณนี้นะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Cards ก่อนเนาะ มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะนี้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ สถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมจะเป็นยังไง คนธาตุน้ำ รักนวลสงวนตัว อ่า friendly อ่า พูดน้อย friendly แต่พูดน้อย <laughs> ปากจัดด้วย โอเค ชอบหนีปัญหากตัญญูรู้คุณอะโดย energy ของคุณอะปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเผชิญหน้าแบบปะทะ เออ ไม่ชอบปะทะ ไม่ชอบใช้ความรุนแรงอยู่แล้ว ชอบความแบบ soft ละมุนละไมอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า โอเค ถ้าเกิดคุณไปเจอคนแบบนี้เนาะ คนที่แบบพูดจาไม่ดี ปากจัด หรือว่าแบบคน character กับคุณอะคุณจะมี sense ใช่ไหม ถ้าคนไหนที่คุณไม่ชอบมันเชื่อว่าคุณจะไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขา แล้วก็พยายามจะเลี่ยงเนาะ หนีไม่อยากปะทะ friendly ในที่เนี้ยเปิ้ลมองว่าคุณจะคุณจะไม่ปะทะ คุณจะไม่ทำมาให้คนอื่นเขาไม่ชอบคุณอะไรแบบเนี้ย เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณเจอคนที่คุณไม่ชอบ คุณก็จะมีวิธีหลีกเลี่ยงเนาะ ไม่คุยหรือว่าแบบพยายามเลี่ยงอะไม่ไปปะทะไม่ไปทะเลาะอะไรกับเขานะ พยายาม save ตัวเอง รักนวลสงวนตัวมันอาจจะหมายถึงการรักนวลสงวนตัวจริงๆ ตามตามหน้าไพ่เลยก็ได้นะ หรือมันอาจจะหมายถึงว่าการ save ตัวเองเนาะ การที่เราไม่ไปทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีทำให้คนอื่นรู้สึกเกลียดเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้วิธีการเลี่ยงซะมากกว่าอ่ะซึ่งมันมองว่าก็โอเคนะ energy ไม่แย่ แต่เปิ้ลมองว่าจังหวะช่วงเนี้ยมันอาจจะมีการที่เราต้องไปเจอคนที่มันดูไม่ค่อยโอเค เข้ามาในชีวิตเราก็เป็นไปได้ มันอาจจะหมายถึงเจ้านายลูกน้องลูกค้าคนรอบตัวที่เราต้องไปดิวเนาะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อเซนส์ของเราเองได้เลยนะ ตามไพ่ใบนี้นะว่าใครมาดีมาไม่ดีเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะรู้รู้วิธีหลบหลีกก็แล้วกันอ่ะซึ่งไม่แย่ หรือถ้ามันมีคนเข้ามาในเชิงความรักความสัมพันธ์ก็ต้องดูดีๆนะว่าคนที่เข้ามาเขา มีลักษณะเป็นแบบไหนมันอาจจะมีความแตกต่างคุณเยอะๆก็ได้เนาะเพราะปากจัดกับพูดน้อยมันเป็นคนละทิศคนละทางกันเลยหรือตัวเราเองค่ะอาจจะเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักก็ได้ไอ้คำว่าปากจัดมันไม่ได้แปลว่าพูดมากนะแต่มันอาจจะหมายถึงว่าพอพูดทีนึงก็คือล้มหงายตึงไปเลยอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อาจจะเป็นตัวเราเองหรือคนที่เราต้องไปเจอไปดิวด้วยก็ได้เหมือนกันนะส่วนคนมีคู่มีแฟนก็ พูดน้อยๆหน่อยนะเราก็อาจจะต้อง save ตัวเองแล้วก็แบบอย่าใจร้อนเนอะใจเย็นๆเพราะเราอาจจะไปเจอกับแฟนเราช่วงนี้แฟนเราอาจจะพูดจาไม่ดีใส่เราหรือว่าเราอาจจะหงุดหงิดเราพูดจาไม่ดีใส่แฟนซึ่งมันจะทำให้ทะเลาะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ออกมาเหมือนเตือนเนอะหนีปัญหาหมายถึงว่าให้เราเลี่ยงที่จะทะเลาะหรือปะทะกับแฟนของเราก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะโอเคประมาณนี้นะสำหรับไพ่ Character Emotion Card เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วทาโร่จะบอกยังไงนะเริ่มต้นที่คนโสดค่ะคนโสดเนี่ยโสดสนิทเลยก็ได้หรือโสดแบบแอบชอบแอบคุยมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์มันก็ยังอีหยังวะงงงอยู่อะไรอย่างงี้เนาะมาดูการในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนะความรักคนโสดจะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามาอะไรยังไงไหมไหนดูซิ คนโสดธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนความรักจะเป็นยังไงคะคนโสด ไพ่บอกว่า Hierophant อ่า The Star อุ้ย Major Arcana หมดเลยนะ ห้าดาบอ่าฮะ หนึ่งถ้วย Happy Squirrel ว้าว แล้วก็เจ็ดเหรียญอ่ะโอเคความสัมพันธ์ของคนโสดธาตุน้ำบางคนนะโสดมานานรอคอยขอพรอยากมีคู่ไปบอกพระแม่ลักษมีไอโทพระแม่ลักษมี about you นู่นนี่นั่นขอให้แบบได้เจอคนที่ใช่นู่นนี่อะไรเข้ามานะต้องบอกเขาว่าจังหวะเวลานี้มีโอกาสนะหนึ่งถ้วยกับ Happy Squirrel ขึ้นมานะพรที่คุณขอจะได้รับการตอบรับจากพระแม่แต่อันนี้ก็ต้องบอกเขาว่าแล้วแต่คนนะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเจอนะใครที่โสดมานานขอพรมานานไม่ได้มีความสัมพันธ์มานานมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอแต่ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเริ่มนะคะเปิ้ลมองว่ายังต้องเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปอีกเยอะห้าดาบแปลว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่มีความแตกต่างคุณเยอะๆค่ะเป็นคนที่ดูภายนอกแล้วอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะกันก็ได้นะเหมือนเมื่อกี้ Character Emotion Card คือคนที่มีความต่างกันเขาอาจจะพูดมากคุณพูดน้อยคุณพูดมากเขาพูดน้อยก็เป็นไม่ได้หรือมันมีความแตกต่างอะไรบางบางสิ่งบางอย่างเนาะที่ถ้าเกิดคนอื่นมองมาจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรอ จะคบกันหรอชอบกันหรออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความแตกต่างได้หมดภาษาศาสนาวัฒนธรรมอายุหรือว่ามันอาจจะมีความแตกต่างในเชิงที่มีความไม่เหมาะสมอะฐานะการเงินก็ได้หรือเราไปเจอเจอกับคนที่ อาจจะดูไม่ค่อยถูกครรลองคองธรรมก็ได้ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะคะ ถ้าเราไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว ดูดีๆก่อน คนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่มีแฟนแล้วไหม หรือว่าเฮ้ยเขาแบบมีอะไรปกปิดเราหรือเปล่าอ่ะแบบนี้ก็ได้ หรือไปเจอคนที่เขาอายุเยอะๆก็ได้เนอะอายุแตกต่างกันเยอะเราอายุเยอะเขาอายุน้อยเขาอายุเยอะเราอายุน้อยอะไรเงี้ยก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นรักในที่ทำงานเนอะซึ่งบางที่เนี่ยเขาก็จะไม่อยากให้คนในที่ทำงานเป็นแฟนกัน หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ในที่ทำงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันเป็นการค่อยๆเริ่มต้นสานสัมพันธ์ค่ะ เปิ้ลมองว่าคุณยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะดีไหมจะไม่ดี เพราะว่ามันมี conflict เนาะห้าดาบมันเป็นไพ่ conflict แปลว่ามันมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ ตัวเราเองยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันจะรอดไหมหรือถ้าเกิดเราคบกับคนคนนี้เนี่ยมันจะสามารถพัฒนาได้หรือเปล่าอะซึ่งไพ่ใบนี้เนาะสัมผัสพิเศษแปลว่าคุณมีเซนส์อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องมีปัญหาแน่ๆเลย มันต้องมีอุปสรรคแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่แปลกค่ะที่คุณจะชั่งใจเนาะเจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการคิดทบทวนชั่งใจอยู่ แต่ไม่ได้เห็นนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะสุดท้ายเนี่ยมันจะพัฒนาได้หรือไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแค่สิบห้าวันเนาะก็ต้องบอกเขาว่าคุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้เปิ้ลยังเห็นว่าคุณยังอยากคุยกับคนคนนี้อยู่ เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปก่อน แต่ละคนอ่ะปัญหาอุปสรรคอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนเป็นเรื่องอายุ บางคนเป็นเรื่องว่าเราไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว หรือว่าบางคนก็เป็นเรื่องของที่ทำงานใช่ไหมว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมอะไรยังไง ถ้าเกิดว่าอนาคตคุยคุยกันไปแล้วมันสามารถมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์ลงตัวเนอะแล้วก็ต่างคนต่างโสดเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาได้ มันก็จับมือด้วยกันมันก็เชื่อว่าไม่มีอุปสรรคปัญหาไหนหรอกที่มันจะผ่านไปไม่ได้ ถ้าเราสองคนจับมือกันแน่นพอนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันไปก่อนนะตอนนี้มันเหมือนกับอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเอ๊ะให้คุณให้คุณทดไว้ก็แล้วกันเนาะแล้วค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะ และทุกอย่างมันจะโอเคนะ ใครขอพรไว้ก็มีแนวโน้มว่าจะเจอ ถ้าตอนนี้แบบโสดมากเลย มันจะมีจริงๆหรอ รอลุ้นค่ะ ถ้ามีแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะจ๊ะ มา ต่อมา Love Story Oracle นะคะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะไพ่อยากบอกว่า มา balance เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆแน่ๆเลยเห็นไหมมันเป็นขาวกับดำอ่ะคือคุณอาจจะแบบเป็นคน extrovert เขาเป็นคน introvert คุณเป็นคนพูดน้อยเขาเป็นคนพูดมากเอ่อมันมีความต่างอะไรต่างๆนานาในความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะแบบฐานะการเงินต่างกันมากๆ การศึกษาต่างกันมากๆ อะไรแบบนี้เป็นไปได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เลยต้องบอกว่าต้องสมดุล สมดุลหมายความว่าเราไปเจอคนที่ต่างกัน ต้องเรียนรู้ค่อยๆทำความรู้จักรีบไม่ได้อ่ะก็ได้อันที่หนึ่งหรือตัวเราเองค่ะมีความสับสนในตัวเองเนอะว่าจะพัฒนาดีไม่พัฒนาดีอะไรเงี้ยโดยลักษณะของคนธาตุน้ำเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่แล้วเป็นคนเขาเรียกนะอารมณ์แปรปรวนเหมือนแบบลังเลโลเลตัดสินใจไม่ได้ อยู่แล้วเนอะสถานการณ์เนี้ยก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องสมดุลค่ะ balance อารมณ์ตัวเองให้ดี คิดเขาเลยนะ เราต้อง trade off เนอะคิดข้อดีข้อเสียของการที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ให้ดี ไม่ต้องรีบสมดุลตัวเองก่อน เพราะว่าถ้าอารมณ์เรายังแปรปรวนมันจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่ถูกต้องหรือว่ามันจะเบลอๆเนาะเราอาจจะกลัวตัดสินใจผิดพลาด หรือถ้าตัดสินใจไปแล้วมันจะอะไรยังไง จังหวะเวลา สิบห้า วันนี้ไม่ต้องรีบเลย คือป้าไม่เห็นไพ่ของความต้องรีบนะ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยๆศึกษาเรียนรู้ถ้าเกิดคนนี้เอ้ยมันมีเอ๊ะตรงไหนแล้วก็ทดไว้ทดไว้ทดไว้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วเราค่อยมาพิจารณา ซึ่งเปิ้ลก็แนะนำว่าผ่านไปก่อน ผ่านครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมไปก่อน แต่คุณคุยกับเขาได้นะ คุณไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรขนาดนั้น คือคุย ถ้าสุดท้ายมันพัฒนาไม่ได้ เราก็อาจจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นอะไรอย่างเงี้ย ได้ มันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสถานะของการเป็นคนรักเท่านั้น อ่า ประมาณนี้นะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้คือคนโสดธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ต่อมาเรามาดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง มีคนคุยนะ แต่ความสัมพันธ์มันงงงยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง ดูซิว่า สิบห้า วันนี้จะพัฒนาได้ไหมหรือจะเป็นยังไงนะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มา ครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่บอกว่า Temperance อ่า ห้าไม้ เมื่อกี้เขาห้าดาบเนอะ <laughs> คนโสดนี้มาห้าไม้ The Moon อ่า คนธาตุน้ำจริงๆ หนึ่งเหรียญ แล้วก็สี่ไม้หนึ่งไม้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูมีคอนฟ lict เหมือนกันนะคล้ายๆกับคนโสดเลย ใครที่มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกลับไปดูคนโสดได้เปิ้ลคิดว่ามันมีความใกล้เคียงกัน หมายความว่าอ่าถ้าเรามีคนคุยมีความสัมพันธ์อ่ะมันก็มีความแตกต่างมีการทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าเกิดใครทะเลาะเบาะแว้งกันไป ช่วงนี้มันจะมีความ นิ่งๆนะ ไม่ได้บอกว่าจะเลิกคุยกัน เท่าที่เปิ้ลเห็นนะมันยังมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอยู่ ถ้าตอนนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันไป ให้เวลาพักกายพักใจค่ะ ต่างคนต่างไปคิดทบทวนเนาะว่าความสัมพันธ์เนี้ยอุปสรรคปัญหาหรือที่เราทะเลาะกันนะมันเป็นเพราะอะไร แต่สิ่งที่เปิ้ลเห็นคือมันจะมีโอกาสคุยกันอยู่ดีนะ มันอาจจะเป็นเหตุว่าเราทำงานที่เดียวกันต้องเจอเจอกันยังมีอะไรที่ต้องทำร่วมกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะยังไม่ขาดจากกันนะ มันจะมีการพูดคุย แต่ว่าถามว่ามันจะได้พัฒนาสานสัมพันธ์ก้าวข้ามความเป็นคนคุยไปเป็นแฟนไหมในช่วงจังหวะเวลานี้ยังเพราะว่ามันมีคอนฟ lict เนาะห้าไม้อะมันยังมีการทะเลาะเบาะแว้งความปะทะอะไรต่างๆนานาแปลว่าคุณสองคนอะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน อันนี้ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าใช้อารมณ์ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งนะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นคำเตือนเนาะว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เราจะมีความกังวลไม่สบายใจความระแวงต่างๆนานาเพราะ The Moon เป็นไพ่ของความไม่สบายใจเนาะความคิดเยอะคิดมากนอยเก่ง ซึ่งไอ้ความนอยเก่งคิดเยอะคิดมากของคุณอาจจะ ทำให้คุณจับผิดหรือไปชวนทะเลาะกับเขาได้ พอทะเลาะกันเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาแน่นอนเนอะแทนที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมันก็จะกลายเป็นแบบร้อนอะคือพอรู้สึกว่าพอเจอกันคุยกันมันก็จะต้องมีปากมีเสียง หรือว่ามีการกระทบกระทั่ง หรือมีความรู้สึกไม่โอเคเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเลี่ยงไว้เนอะพยายามถ้าเรารู้สึกว่าอารมณ์เราไม่ดี พยายามเลี่ยงเลี่ยงอย่าคุยเยอะห่างๆไว้ เว้นพื้นที่ให้กันและกันก็จะดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันเลี่ยงไม่ได้เราต้องเจอเราอยากเจอนู่นนี่นั่นก็ต้องบอกตัวเองว่าให้ calm down เนอะใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป คือคุณมี sense แหละเปิ้ลมองว่าถ้ามันมีเอ๊ะคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากจะถามฉันอยากจะพูดฉันอยากจะเคลียร์ให้มันชัด แต่ก็ต้องบอกเขาว่ามันไม่ได้เคลียร์หรอกนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นถึงคุณจะทะเลาะกับเขาอะคุณก็ไม่ได้คำตอบ ความสัมพันธ์มันก็จะยังเนิบนาบเนิบนาบ เพราะฉะนั้นเรารอค่อยๆดูดีกว่า ถ้าเกิดคุณมีหลักฐานมีข้อมูลแน่นอนอะเราค่อยมาชวนทะเลาะหรือค่อยมาถามเคลียร์ๆแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเพิ่งเอ๊ะนิดนึงแล้วอยู่ๆเราจะมาชวนทะเลาะเลยเปิ้ลไม่ได้เห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์เนาะมันยังมีความเหมือนแบบไม่นิ่งสถานการณ์ช่วงจังหวะเวลานี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเอ๊ะอะไรก็ได้นะ แต่ตัวเราเองอะมีความวิตกกังวลสูงค่ะ เพราะทั้ง Temperance ทั้ง The Moon เนี่ยต้องบอกว่าอารมณ์เราแปรปรวนหงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจกังวลระแวงอะไรไม่รู้มันสารพัดอารมณ์ ซึ่งเกิดจากตัวเราเป็นสำคัญนะเปิ้ลไม่ได้มองว่าเป็นฝั่งเขา ถามว่า vice versa ได้ไหมเป็นฝั่งเขาก็เป็นไม่ได้ ถ้าเกิดเขาเหวี่ยงวีนหรือว่ารู้สึกไม่โอเค คุณพยายามนิ่ง ทุกอย่างมันจะโอเค หรือถ้าตัวเราเองรู้สึกว่าอารมณ์เราแปรปรวนเราไม่สบายใจ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาเดี๋ยวนอยเดี๋ยวดีเดี๋ยวนอยเดี๋ยวดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวเราเองนะ ก็ต้องบอกว่าเราต้องหาพื้นที่อยู่กับตัวเองค่ะ อย่าเพิ่งไปปะทะหรือไปอะไรกับเขามาก เพราะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาแทนที่มันจะดีเนาะซึ่งถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้ถามว่ามันสามารถไปต่อในความสัมพันธ์ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าไปได้นะ เพราะหนึ่งเหรียญกับสี่ไม้ ถ้าคุณผ่านอารมณ์แปรปรวน ผ่านการเรียนรู้ทำความเข้าใจ อาทะเลาะเบาะแว้งแล้วมันมีการเรียนรู้กันมากขึ้น มันก็มีโอกาสนะคะที่สุดท้ายปลายทางมันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบยั่งยืนได้ คือตัวคุณเองอ่ะอาจจะอยากสานสัมพันธ์กับคนนี้ในเชิงแบบเออฉันมั่นคงคนนี้แหละ ฉันจะลงเอยกับคนนี้ แต่ว่ามันยังลงเอยไม่ได้ไงในช่วงจังหวะเวลานี้การที่จะรีบร้อนไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ร่มๆทำใจสบายๆเข้าไว้นะคะแล้วความสัมพันธ์มันจะเดินหน้าต่อไปได้อะให้มันพ้นช่วงวิกฤตนี้ก่อนเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะ red flag พอสมควรในเรื่องของการที่เจอกันแล้วหงุดหงิดทะเลาะอะไรแบบเนี้ยเนาะอะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็แล้วกันมาต่อมา Love Story Oracle ค่ะ สักหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนอะไพ่อยากบอกอะไรคุณ มาค่ะไพ่บอกว่า communication ต้องสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์นะ The Moon กับ Temperance บางทีอ่ะการทะเลาะเบาะแว้งอ่ะมันอาจจะหมายถึงว่าเราทะเลาะกับตัวเองก็ได้ คือเฮ้ยเราอะคิดไปเองว่าเขาต้องอย่างงู้นอย่างนี้แน่เลยเขาอะดูไม่สนใจเราเขาไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับเรา เพราะว่าเขาไม่ได้ชอบเราเขาเขาหลอกเราเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นความมโนของคุณไปเองก็ได้ค่ะเพราะว่า The Moon อ่ะเป็นไพ่ของความคิดเยอะคิดมากนอยเก่งเนาะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ออกมาแนะนำว่าให้สื่อสารการสื่อสารสำคัญสำหรับความสัมพันธ์นี้ แต่การสื่อสารก็ต้องไม่ใช้อารมณ์นะอย่างที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้ว่าถ้าคุณสื่อสารด้วยอารมณ์ใช้ความปากจัดเนอะเหมือน Character Emotion Card บอกมันจะมีการหนีปัญหาคือพอคุณแบบชวนทะเลาะเขาก็อาจจะเลี่ยงหนีไม่พูดแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าอ่ะหนีแบบเนี้ยใช่แน่ๆเลยแล้วคิดเองเออเองแล้วก็ทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ทะเลาะเบาะแว้งแบบ fighting อย่างนี้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้าเรารู้ว่าอารมณ์เราไม่โอเคอะเลี่ยงก่อนจนกว่าอารมณ์จะโอเคจนกว่าจะมีเหตุมีผลก่อนนะคนธาตุน้ำเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้ emotional เยอะเพราะฉะนั้นให้เราอาเบรกแล้วเรามีสติกับตัวเองค่ะถ้าเราคิดว่าเราทะเลาะแล้วเราจะแบบฟิวขาดมันจะยิ่งมีปัญหาก็ต้องถามตัวเองค่ะว่าคุณยังอยากไปต่อคนนี้ไหมถ้าคุณฟิวขาดแล้วทะเลาะกับเขาและคุณจะยอม move on หรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายคุณก็ไม่ move on อยู่ดีถ้าคุณไม่ move on ผลลัพธ์ถ้าเกิดจากการทะเลาะมันอาจจะไม่ work นะก็ไม่แนะนำว่าให้คุยให้ให้เว้นช่วงนี้ไปก่อนแต่ถ้าคุณบอกว่าโอเคฉันน่ะเป็นเหตุเป็นผลมากพอฉันอยากเคลียร์ฉันอยากรู้ว่าความจริงคืออะไรโดยที่จะไม่ใช้อารมณ์คุณสามารถสื่อสารได้เลยนะและทุกอย่างมันจะออกมาชัดเจนขึ้นคุณจะได้ไม่ต้องนอยไม่ต้องกังวลอะไรแบบนี้มันก็จะมีความชัดเจนคือถ้าเขาจริงใจกับคุณอ่ะเปิ้ลก็เชื่อว่าเขาจะพูดก็แล้วกันนะต่อมาคนมีคู่บ้างค่ะความสัมพันธ์ชัดเจนเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้สำหรับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมาดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงคนมีคู่แล้วธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมค่ะไพ่บอกว่าเก้าถ้วยอ่า เจ็ดดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้ ห้าไม้แล้วก็สี่ดาบอืมความสัมพันธ์ของคนมีคู่เหมือนคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกันเออรอบนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะคนธาตุน้ำเหมือนจะมีคอนฟ lict ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันก็แล้วกันเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะมีมันมีโอกาสนะใช้คำนี้แล้วกันมันมีโอกาสที่คุณสองคนจะปะทะกันค่อนข้างเยอะมีความเหมือนแบบไม่สบายใจด้วยความว่าเราอะหึงหวงก็ได้เราคิดว่าเขาลันลาก็ได้หรือ vice versa ได้นะคะมันก็จะมีความเหมือนแบบระแวงอะเนาะเพราะไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ของความระแวงสงสัยว่าเฮ้ยเขาไปสานสัมพันธ์กับใครใหม่มีเพื่อนใหม่อะไรเข้ามาใหม่แล้วแบบ คนนั้นคืออะไรยังไงแล้วเราก็มีความชวนทะเลาะกับเขาเป็นไปได้แนะนำว่าระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะบางทีมันไม่มีอะไรเราต้องดูให้ แน่ๆก่อนนะแล้วเราค่อยไปชวนทะเลาะนะหรือในฝั่งเราก็เป็นไปได้ค่ะว่ามีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณก็แอบคุยกับใครบางคนที่ไม่ใช่แฟนคุณก็เป็นไปได้ก็ต้องระมัดระวังการถูกจับได้ด้วยนะเพราะเปิ้ลมองว่าก็มีโอกาสที่จะถูกจับได้หรือมันเป็นเพราะความสัมพันธ์ของคุณอะมีปัญหาคุณก็ทะเลาะกับแฟนคุณใช่ไหมแล้วมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันนิ่งเนิบๆบรรยากาศไม่ค่อยโอเคแล้วมันก็อาจจะมีบุคคลที่สามหรือใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณเผลอตัวเผลอใจในการที่จะไปสานสัมพันธ์ก็ได้ซึ่งบอกตัวเองดีๆนะว่าคุณแน่ใจว่าคุณจะไปสานสัมพันธ์นะถ้าคุณบอกตัวเองได้ว่าเป็นแค่เพื่อนโอเคนะแต่ก็ต้องเป็นเพื่อนจริงๆนะบางคนหลายๆคนที่เข้ามาปรึกษากับเปิ้ลเนี่ยเข้ามามีรักสามเศร้าเป็นเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจค่ะตอนนั้นคิดว่าจะคุยเป็นแค่เพื่อนเหมือนแบบคุยแก้เหงาเพราะว่าทะเลาะกับแฟนสุดท้ายมันกลายเป็นเราดันไปรักเขาจริงๆแล้วมันกลายเป็นรักสามเศร้าขึ้นมาอันนี้ก็พันธนาการปวดหัวเลยนะแก้ไม่หลุดเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะเลิกกับแฟนเรายังอยากคบอยู่แต่เราดันมีความรู้สึกใหม่กับอีกคนใหม่เนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเกิดละนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องการจะไปสานสัมพันธ์หรือไปผูกเงื่อนเพิ่มในความสัมพันธ์นะจากจังหวะเนี่ยเปิ้ลมองเห็นว่ามีโอกาสเหมือนกันทั้งสองทางคือคุณอะระแวงว่าแฟนคุณอะไปแอบมีใครหรือเปล่าอันนี้เปิ้ลแนะนำว่าให้คุณค่อยๆดูก่อนถ้าคุณไม่มีหลักฐานอย่าเพิ่งชวนทะเลาะเพราะว่ามันจะทำให้ปะทะทะเลาะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาได้กลายเป็นอันนึงคุณทะเลาะกับแฟนด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนอะแล้วอยู่ๆมันก็มีคนอื่นเข้ามาแล้วคุณก็ไปสานสัมพันธ์กับเขาแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์อะจะมีปัญหาในอนาคตในระยะยาวได้หรือคุณอะไม่ได้ทะเลาะกับแฟนก็ได้นะแต่คุณอะดันไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่เข้ามาแล้วมันทำให้คุณอะทะเลาะกับตัวเองค่ะว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อกับแฟนฉันหรือว่าฉันจะเลือกคนใหม่ดีหรือว่าเฮ้ยทำไงดีไม่ได้อยากเลิกกับแฟนแต่ดันมีอีกคนหนึ่งเข้ามาแล้วฉันก็มีใจให้เขาด้วยตกลงฉันรักเขาหรือเปล่านู่นนี่วุ่นวายไปหมดแล้วมันเลยจะเป็นภาวะของการที่ไม่ไหวแล้วอยากอยู่เฉยๆเพราะว่าเราดันไปสร้างปัญหาไว้แล้วเราไม่อยากแก้เนาะมันก็คือการอยากหนีปัญหาตาม Character Emotion Card นะใครเข้ามาดูคนมีคู่แล้วยังไม่ได้ดูคำเขาเลยนะคำทำนาย Character Emotion Card ว่าสถานการณ์จังหวะช่วงนี้คุณจะเป็นยังไงย้อนกลับไปต้นคลิปนะคะจะมีการเปิด Character Emotion Card ว่า Energy คุณอ่ะคืออยากหนีปัญหาเพราะว่าไม่อยากทะเลาะไม่อยากปะทะถ้าตัวเราเองเป็นคนที่มีอะไรลับลมคมในนะหรือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีเขาก็จะหนีคุณเพราะว่าคุณก็อยากจะแบบทำอะไรทำไมคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคนธาตุน้ำในช่วงจังหวะเวลานี้ทุกสถานะเลยเปิ้ลคิดว่ามันมีความคิดเยอะคิดมากไอ้คำว่ามีเซนส์ตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นความคิดเยอะคิดมากไปเองก็ได้หรือมันอาจจะเป็นความที่มีเซนส์จริงๆก็ได้แต่ไอ้การที่มีเซนส์หรือมี red flag หรือเรารู้สึกเอ๊ะขึ้นมาเนี่ยก็ไม่อยากให้ใช้อารมณ์นะอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปคนธาตุน้ำเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายเปิ้ลอยากให้คุณอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงให้ทุกอย่างมันดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้มีหลักฐานก่อนมันถึงจะสามารถ พูดคุยกันแบบเป็นเหตุเป็นผลเนอะอย่าใช้อารมณ์อย่าแบบคิดเองเออเองเพราะไม่งั้นน่ะมันจะมีปัญหาในความสัมพันธ์แน่นอนถ้าเกิดคุณอยากจะมีปัญหาในความสัมพันธ์หรืออยากจะคุยอ่ะคุณต้องถามตัวเองนะว่าคุณพร้อมจะรับผลจากมันแล้วจริงๆเหรอถ้าทะเลาะกันแล้วเลิกกันคุณไหวเหรอหรือว่าถ้าเกิดทะเลาะกันแล้ว ห่างกันสักพักในกรณีคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าแบบเออก็เลิกคุยกันไปอย่างเงี้ยคุณไหวจริงๆใช่ไหมถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเราไหวคุณจะปะทะก็ได้นะเพราะว่าจะได้เจ็บแต่จบไปเลยแต่ถ้าเกิดบอกไม่อ่ะคือไอ้ที่คุยอ่ะคืออยากให้เขากลับมารักเราอยากให้เขาง้อเราอยากให้เขาบอกว่าความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น แต่คุณก็ไม่เชื่ออยู่ดีนึกออกปะถ้ามันเป็นสถานการณ์แบบนี้แนะนำว่าอย่าถามอย่าพูดค่อยๆเก็บข้อมูลไม่ได้แปลว่าให้คุณจำยอมนะหรือรู้สึกว่าฉันก็ต้องกลายเป็นคนโง่สิถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นแล้วเราดันแบบนิ่งๆไม่ค่ะคนฉลาดจริงๆคือเราต้อง ค่อยๆดูเนาะเราจะไม่ใช้อารมณ์ค่ะความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่เราจะต้องมี อี คิว ที่สูงพอในการที่จะ แก้ปัญหาเนาะคนที่มีความสัมพันธ์กันมามันไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมันต้องมีลิ้นกับฟันกันบ้างมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์อยู่แล้วไม่ได้แปลว่าต้องเป็นรักสามเศร้าอย่างเดียวนะไม่ได้แปลว่าบุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคนรอบตัวความสัมพันธ์อื่นใดก็มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราได้เช่นกันถ้าเกิดเราผ่าน สถานการณ์นี้ไปได้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเคลียร์ปัญหาอะไรกันได้คุณก็จะเติบโตมีความเข้าใจในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นคุณรู้จักแฟนคุณมากขึ้นแฟนคุณรู้จักคุณมากขึ้นความรักมันก็จะ bonding มันก็จะมีความเหนียวแน่นแล้วก็เดินหน้าต่อได้เหนียวแน่นมากขึ้นนะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นข้อเท็จจริงของความสัมพันธ์ก็แล้วกันอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะคะต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนมีคู่บ้างไพ่อยากบอกอะไรคนมีคู่คะ Love Story Oracle มาหนึ่งใบไพ่บอกว่า <laughs> codependency เห็นปะมันมีความเกาะติดยึดติดอันที่หนึ่งเลยคุณสองคนนะไม่เลิกกันหรอกนะนะตอนนี้นะแต่ว่ามันมีโซ่ผูกกันแล้วคนนึงขาวคนนึงดำมันมีความแตกต่างกันมันมีความคุยกันไม่ลงตัวแล้วก็มีความแบบยึดติดมีความเหมือนแบบหึงหวงก็ได้มีความผูกติดเธอทำอะไรที่ไหนอย่างไรอยู่ไหนทำอะไร มันก็จะทำให้อึดอัดเนาะไม่มีอิสระ ต่อกันอ่ะแล้วก็มันก็มีความแตกต่างกันในความสัมพันธ์ด้วยนะพอขึ้นไพ่ codependency ก็รู้สึกถึงความอึดอัดอะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ toxic ได้ถ้าเราไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเรา toxic ไม่มีความสุขอยากให้ความสัมพันธ์ของเรายั่งยืนมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีแต่รอยยิ้มไม่ได้มีความอึดอัดไม่สบายใจเราก็จำเป็นจะต้องบริหารความสัมพันธ์ให้ดีเนาะเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าระแวงจนเกินไป นะให้พื้นที่กันและกันแล้วก็แก้ปัญหาแก้ปัญหาอย่างผู้ใหญ่อย่าใช้อารมณ์ อันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ทั้งหมดของเปิ้ลในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็ได้ ใครมีปัญหาส่วนตัวนะ คลิปนี้เป็น general reading เนอะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ทิ้งไว้ตรงนั้นมันไม่ใช่ดวงของคุณ แต่ถ้ามันคลับคล้ายคลับคลา หรือรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะดูดวงส่วนตัวเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะเจาะจงของคุณเอง แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย